สวัสดีครับผมไม่รักแฟนบอลเอนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับคุยเรื่องบอลกับเอนะครับวันนี้ก็เปิดประเด็นกันนะครับใน เรื่องของการต่อสัญญาของโทมัสแฟรงค์นะครับเป็นของขวัญคริสต์มาสกันไปเมื่อเบรนท์ฟอร์ดประกาศต่อสัญญาใหม่กับโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของพวกเราไประยะเวลาไปจนถึงปี 2027 เลยนะต้องบอกว่า สุดยอดจริงกับโทมัสแฟรงค์นั้นถือว่าเก่งมากครับพาเบรนท์ฟอร์ดได้ทำได้ดีมากนะโค้ชวัย 49 ปีนะครับ โอ้โหต้องบอกผลงานซีซั่นใหม่นี้ทำให้บอร์ดบริหารเลือกจะขยายสัญญาเพิ่มนะครับโดยการนี้เบรนท์ฟอร์ดรั้งอันดับ 10 ของตารางกว่าชัยไป 4 นัดนะครับและเสมอ 7 นะครับจากเกมสนาม 15 ในพรีเมียร์ลีกนะโห หากแฟรงค์อยู่ครบสัญญาทำให้เขาร่วมงานกับผึ้งมีค่าครบศตวรรษและ 10 ปีนะครับผม สุดยอดมากนะครับไงก็ขอให้โทมัสแฟรงค์โชคดีนะครับในการคุมเบรนท์ฟอร์ดนะ เป็นตำนานอีกแล้วนะครับผมเมื่อเศรษฐีโอมานเสนอเงิน1 ล้านยูโรนะครับซื้อบิช ที่เป็นผ้าคลุมสีดำให้กับของเมสซี่นะแต่ว่าเฮียมองว่าเงินแค่1 ล้านเนี่ย เมสซี่ก็มีครับเมสซี่ไม่ขายหรอกนะครับผม บอกเลย ไม่เอาแน่นอนนะครับเพราะว่าบิชเนี่ยมันเป็นเสื้อที่มอบให้กับคือมันเป็นมอบในโอกาสมันเป็นมอบในโอกาสไม่ได้แบบจะให้กันง่ายๆเนาะสำหรับ ให้ใครสักคนนะครับแต่ว่าเมสซี่ก็ได้ไปนะครับผม ยังคาใจนะครับ อันเดสปิโลกองกลางมันสมองนะครับอดีตของกองกลางเอซีมิลานนะก็ยังบอกว่าคาใจอยู่กับปาฏิหาริย์อิสตันบูลที่นำ 3-0 นะครับแต่ว่า พลพรรคปีศาจแดงกลับมาตีเสมอแล้วก็ชนะจุดโทษได้นะครับแม้เวลาจะล่วงเลยมา17 ปีนะแต่บอกเลยว่า ปิโลไม่เคยลืมนะครับแล้วก็ไม่อยากกลับไปดูด้วย นะครับ เจอลิเวอร์พูลยิง3เท่า3ลูกภาย7นาทีนะครับตอนนั้นเอซีมิลานช็อกเลยก็ไปแพ้จุดโทษนะครับก็ต้องบอกนั่นคือปาฏิหาริย์อิสตันบูลที่ลิเวอร์พูลกลับมาได้แล้วก็เป็นแชมป์นะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลนะปิโลบอกว่า กูเซ็ง <laughs> นะครับเดี๋ยวไงไปเจอกันที่เทเด็ดบอลเอในนะครับผม